EP 2312 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1575/2563 พนักงานอัยการจังหวัดพัทลุง โจทก์นายคอควาย จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 58 137 172 174 181 บวกโทษจำคุกที่รอการลงโทษไว้ ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2357/2557 ของศาลชั้นต้น เข้ากับโทษจำคุกในคดีนี้ จำเลยให้การปฏิเสธแต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ขอให้บวกโทษ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 174 วรรค 2 181 อนุ 2 จำคุก 5 ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 1 ใน 3 คงจำคุก 3 ปี 4 เดือน บวกโทษจำคุก 3 เดือน ที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2357/2557 ของศาลชั้นต้น เข้ากับโทษ ในคดีนี้ เป็นจำคุก 3 ปี 7 เดือน จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 วงเล็บเดิม ลงโทษจำคุก 6 เดือน ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา นับเป็นเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 4 เดือน และให้นำโทษจำคุก 3 เดือน ที่ศาลรอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2357/2557 ของศาลชั้นต้น มาบวกเข้ากับโทษจำคุกคดีนี้รวม จำคุก 7 เดือน โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติ ในชั้นฎีกาว่า เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2557 เวลากลางคืน หลังเที่ยง มีเหตุคนร้าย ใช้อาวุธปืนยิงนางวิจิตรา ถึงแก่ความตาย ต่อมาวันที่ 28 สิงหาคม 2558 จำเลยให้การต่อร้อยตำรวจเอกสุธรรม พนักงานสอบสวน โดยมีรายละเอียดว่า วันที่ 12 กันยายน 2558 นายโสพลหรือเบียร์จำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 1156/2559 หมายเลขแดงที่ 3865/2559 ของศาลชั้นต้น โทรศัพท์มายืมอาวุธปืนที่ขาย ให้กับจำเลยเนื่องจากนายโสพล มีเรื่อง จำเลย ตกลงให้ยืม และนำอาวุธปืนไปให้ที่บริเวณเลย จากร้านทเวล ไป ซึ่งเป็นที่มืดเพื่อป้องกันไม่ให้คนเห็น จากนั้นจำเลยกับนายอิทธิพัฒน์หรือปังปอน ขับและซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปส่งมอบอาวุธปืนให้กับนายโสพลที่จุดนัดหมาย นายโสพล ใช้รถกระบะเป็นยานพาหนะ กระจกรถ ดำทึบไม่สามารถมองเห็นคนในรถ แต่นายโสพลรถกระจกลงจึงสามารถมองเห็นหน้าได้ แล้วนายปังปอน ส่งมอบอาวุธปืนให้นายโสพล แต่ต่อมาจำเลยกลับเบิกความต่อศาลในคดีดังกล่าวว่า เมื่อคนขับรถกระบะ รถกระจกทางขวาลงแล้ว จำเลย ยื่นอาวุธปืนเข้าไปในรถโดยจำเลยไม่เห็นหน้าคนขับรถคันดังกล่าว จำเลย ไม่เคยให้การต่อพนักงานสอบสวนว่า เห็น นายโสพลรถกระจกลงทางด้านขวาแล้วนายปังปอน ส่งอาวุธปืนให้นายโสพล จำเลยเบิกความว่า คำให้การในชั้นสอบสวนของจำเลยเป็นความเท็จ ศาลชั้นต้นในคดีดังกล่าวพิพากษายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษายืนคดีถึงที่สุดแล้ว ต่อมาจำเลย ถูกดำเนินคดีและถูกฟ้องเป็นคดีนี้ในความผิดฐาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนเป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ ในการกระทำผิด ในกรณีแห่งข้อหาว่า ผู้ใดกระทำความผิด ที่มีระหว่างโทษถึง ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตตามประมวลกฎหมายยามาตรา 137 172 174 วรรค 2 181 อนุ 2 ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยตามฟ้อง จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลย กระทำความผิดฐาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ แก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายยามาตรา 137 โจทก์ฎีกาฝ่ายเดียว โดยจำเลยไม่ฎีกา คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยกระทำความผิดฐาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน เพื่อ เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ ในการกระทำในกรณีแห่งข้อหาว่า ผู้ใดกระทำความผิด ที่มีระหว่างโทษถึงประหารชีวิตหรือ จำคุกตลอดชีวิต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 174 วรรค 2 181 อนุ 2 ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่เห็นว่า ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติแล้วว่าจำเลยได้แจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อร้อยตำรวจเอกสุธรรมเจ้าพนักงาน เมื่อร้อยตำรวจเอกสุธรรมเป็นพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจสอบสวนและสืบสวน ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้ตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน กรณีจึงเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน และเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวน คดีอาญา การกระทำของจำเลยจึงต้องด้วยบทบัญญัติ ที่เป็นความผิดไว้โดยเฉพาะ คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 จึง ไม่เป็นความผิดตามมาตรา 137 ซึ่งเป็นบททั่วไปบทบัญญัติทั่วไป ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยแต่อย่างไรก็ตาม จากทางนำสืบโจทก์ก็ไม่ปรากฏว่าจำเลย แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเพื่อเจตนาจะแกล้งให้นายโสพล ต้องรับโทษทางอาญา การแจ้งข้อความอันเป็นเท็จของจำเลยดังกล่าวจึงเป็นเพียงความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 เท่านั้น ไม่เป็นความผิดฐาน แจ้ง ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน เพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษในความผิดที่มีระวางโทษจำคุกถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 174 วรรค 2 และ 181 อนุ 2 ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 วงเล็บเดิม จำคุก 1 ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 8 เดือน ให้นำโทษจำคุก 3 เดือน ที่ศาลรอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2357/2557 ของศาลชั้นต้นมาบวกเข้ากับโทษจำคุกคดีนี้รวมจำคุก 11 เดือน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการ ผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 174 ถ้าการแจ้งข้อความตามมาตรา 172 หรือมาตรา 173 เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัย ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท มาตรา 174 วรรค 2 ถ้าการแจ้งตามความในวรรคแรกเป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ หรือรับโทษหนักขึ้น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท ประมวลกฎหมายยามาตรา 181 ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 174 มาตรา 175 มาตรา 177 มาตรา 178 หรือมาตรา 180 อนุ 1 เป็นการกระทำในกรณีแห่งข้อหาว่าผู้ใดกระทำความผิดที่มีระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป ผู้กระทำต้องระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 140,000 บาท มาตรา 181 อนุ 2 เป็นการกระทำในกรณี แห่งข้อหาว่า ผู้ใดกระทำความผิดที่มีระหว่างโทษถึงประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ผู้กระทำต้องระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี 1 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 300,000 บาท